นี่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาจะรีวิวข้าวผัดปู สั่งมาจากเซเว่นเดลิเวอรี่ ยี่ห้อ อีซี่โก ว่าจะอร่อยขนาดไหน มาแบบร้อนๆเลยครับ โอ้ เปิดยากมาก โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยครับ นี่หน้าตาน่ากิน โอ้โห ควันขึ้นเลย ควันขึ้น คือ ช้อน ขอช้อนหน่อยครับ มีช้อนมาให้พร้อม ช้อนส้อม โอ้โห มีเนื้อปูด้วยครับ เนื้อปู หนึ่งชิ้น อร่อยแบบ ไม่ต้องปรุงครับ อร่อยมาก 35 บาท อร่อยมาก ข้าวผัดปูอีซี่โก แนะนำให้ซื้อครับ อยู่บ้านก็กินได้ Work from home Delivery 7.